สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เผื่อใครเข้ามายังไม่รู้จักผมเนาะผมชื่อคิงนะครับจากเพจ Meawbin_Investor เพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนที่ไม่ได้มีแต่เรื่องของการเก็งกำไรหรือแทงหวยนะครับแทงขึ้นแทงลงเนาะวันนี้ก็ได้รับคำถามจากในกลุ่มมานะครับ ว่าช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมว่าการใช้เว็บไซต์ Deribit เพื่อซื้อ Option นะครับสักตัวหนึ่งเนี่ยเราสนใจ Option เราวางแผนอยากจะใช้ Option นะครับแต่ไม่คุ้นกับหน้าตาของเว็บไซต์เลย ไม่รู้ว่าจะกดยังไง แบบไหนต้องดูยังไงนะครับกดแบบไหนมันคืออะไรเนาะเราก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าเราอยากจะเทรด Option ของโลกคริปโตนะครับจะมีแค่ Option ตอนนี้จะมีแค่ Option บี ที ซี อี ที เอช แล้วก็ โซ นะครับที่เป็นหลักๆ อยู่ทั้งหมด สาม ตัว ก็จะแนะนำเป็นไม่ใช่แนะนำแล้วกันก็จะมีที่เว็บไซต์ Deribit นะครับเป็นกระดานเทรด Option นะครับก็เจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งเนาะที่ผมใช้บริการอยู่นะครับแล้วเราก็จะมาเล่าให้ฟังด้วยว่าที่ Deribit เนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับก่อนหนึ่งก็คุณก็สมัคร Deribit อะไรไปนะครับตามเรื่องของคุณนะเนาะเออผมก็ขอข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปแล้วกันนะครับแต่ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมคอมเมนต์มาให้แป๊บหนึ่งนะครับขอเวลาอีกไม่นานนะตึ๊ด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 นะฮะอ่าสมัครได้นะครับตอนนี้มีคนสมัครต่อผมไปแล้วทั้งหมดห้า user นะครับเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ได้ค่าคอมไปแล้วประมาณศูนย์บาทนะฮะ โอเคฝากด้วยนะครับเผื่อใครสนใจนะใครสนใจใครยังไม่มีบัญชีก็ก็ยินดีนะครับโอเคก็เริ่มมานะครับเข้าที่มาเว็บไซต์ Deribit ก่อนแล้วกันนะครับสมัครอะไรให้เรียบร้อยเนาะอย่างแรกที่ผมจะแนะนำถ้าคุณอยากจะเทรดใน Deribit นะครับอย่างแรกก็คือมากดตรงนี้ก่อนนะครับมาเลือกที่ My Account เนาะตอนแรกมันจะไม่มีชื่อนะครับมันจะเป็นชื่อ Main Account หรืออะไรนี่แหละนะมากดที่ My Account ก่อนนะครับแล้วผมก็จะแนะนำให้คุณมาเล่นตรงนี้ก่อนเป็นอย่างแรกนะครับกดมาที่ Sub Account นะครับเฮ้ยมันเปิด Sub Account ได้ด้วยนะครับคุณก็เปิด Sub Account ขึ้นมาสัก sub หนึ่งนะครับกดขึ้นมาเลยเนาะแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับเออตรงนี้นะครับเอาเร็วๆเนาะเปลี่ยนชื่อนะครับแล้วก็ค่อยมาเทรดใน Sub Account นั้นนะครับวิธีการเปลี่ยนไป Sub Account เนี่ยก็คือตรงนี้นะครับเออมันจะมีขอบด้านล่างตรงนี้นะครับเราก็มาเลือกตรงนั้นอ่าถ้าเราอยากได้ Sub Account ไหนเนาะการทำ Sub Account ก็ดีครับช่วยช่วยแยกอะไรหลายๆอย่างได้เยอะแล้วเราก็แยกกลยุทธ์ได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับอ่ะอย่างต่อมาก็จะเป็นเรื่องของฝากเงินนะครับก็จะเข้ามาที่นี่ นะ Deposit นะครับ แล้วก็เราจะฝากเป็นอะไรนะ เช็คดูดีๆนะ ฝากเป็น บี ที ซี ก็มาคลิกด้านบนตรงนี้ก่อนนะครับ คือตอนนี้ Deribit อ่ะ ฝากเป็น ยู เอส ดี ซี ได้แล้วนะครับ เออ เราสามารถฝากเป็น ยู เอส ดี ซี ได้ ถ้าผมแนะนำเนี่ยผมก็จะแนะนำให้ฝากมาเป็น ยู เอส ดี ซี นะครับ แต่เวลาเราซื้อขาย Option อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราอยากได้ Option บี ที ซี เราต้องใช้หน่วยเงินเป็น บี ที ซี นะครับ เออ ดังนั้นเนี่ยเราถ้าคุณชัวร์แล้วว่าคุณจะเทรดแต่ บี ที ซี คุณอาจจะโอนเป็น บี ที ซี เข้ามาก็ได้ แต่ผมอะนะครับ ส่วนใหญ่จะ ยังไม่รู้ว่าจะเทรดอะไร แล้วก็ การที่เรามาถือ บี ที ซี หรือ อี ที เอช หรือ Solana ที่เป็นเหรียญเอาไว้เนี่ย มันไม่สามารถรักษา เขาเรียกอะไรนะ purchasing power หรือหรือกำลังในการซื้อได้ดีเท่ากับถือเป็น บี ที ซี เอ่อ ยู เอส ดี ซี เอาไว้นะครับ ผมก็จะ ฝาก ยู เอส ดี ซี เข้ามาก่อน ก็มากด generate address นะครับ แล้วก็ฝากเข้ามานะครับ ฝากเข้ามาเสร็จแล้วนะ มันก็จะมาขึ้นในพอร์ตเราเลยนั่นแหละ แล้วทีนี้นะครับ มันก็จะมีปุ่มตรงนี้ให้นะครับ ปุ่ม swap นะครับ พอเราได้ ยู เอส ดี ซี มาแล้วใช่ไหม ผมอาจจะไม่ได้ฝากให้ดูจริงๆนะ มันนานนะครับ เออ เราจะใช้เหรียญอะไรเราค่อยมา swap ออกไปอีกทีนึงนะครับ เวลาเราจะใช้หรือจะ transfer ออกไปที่อื่นก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือการใช้งานเบื้องต้นเนาะ เรื่องของการฝากเงินถอนเงิน ถอนเงินคงไม่ต้องอธิบายมั้งก็กดมา withdraw เหมือนเดิมแล้วก็นะครับ มันไม่มี อ๋อ มันถอนเงินจาก sub ไม่ได้นะครับ ก็อาจจะต้องโอนไปที่ main account ก่อน แล้วก็ค่อยเอา ออกไปอีกทีนึงนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้กลับมาที่ใช้การใช้งานเนาะ เราจะสมมุติเป็นอะไรดี ผมอยากได้คอมเมนต์หรือเป็นไอเดียสักหน่อยว่า เฮ้ย เดี๋ยวเราจะลองเทรด สินค้าตัวไหน บี ที ซี อี ที เอช แล้วก็ โซ เราจะได้คุยภาษาเดียวกันนะครับ สวัสดีนะครับคุณมู สวัสดีครับผม นะ ฝากคอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์หน่อย เดี๋ยวมันจะเหงาเกินไปนะครับ สำหรับไลฟ์นี้นะครับ <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหว รสชาติไม่ชอบเท่าไหร่ ไม่โดนเท่าไหร่นะ อ่ะ กล้องกล้องอยู่นี่ โอเคนะครับ ขอคอมเมนต์หน่อย ขอคอมเมนต์หน่อย ขอโทษครับ หมายถึง buy spot มูลค่า สามหมื่น เหรียญ แล้วคุณลอง put ที่ contract เพื่อกี่กี่ hedge โอเคครับ อ่ะ เทรดโซครับ อ้าว จัดไป คนโซมาก่อนนะครับ ขออภัย บี ที ซี บวกหนึ่งนะฮะ ผมให้ ให้คนมาก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมนะครับผม <laughs> วันนี้จะดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษเนาะ <laughs> เนื่องจากตลาดมันเหวี่ยงแบบนี้มันได้กำไรเยอะนะครับ สำหรับ สำหรับผมเนาะ สำหรับคนอื่นอ่ะผมไม่รู้ แต่ผมชอบตลาดเหวี่ยงๆ นิ่งๆ แบบเนี้ยนะครับ ผมขอจัดการแมวก่อนนะ ไป โอเคฮะ โซนะครับอ่ะก่อนอื่นเราจะเทรด Option โซใช่ไหมก็มาเลือกแท็บด้านบนก่อนนะครับ เลือกแท็บด้านบนก่อนเนาะทีนี้ตัวโซเนี่ยจริงๆแล้วในหลายๆสินค้าเนี่ยก็จะมีทั้ง Option มีทั้ง Future แหละเราก็มาคลิกตรงนี้เลยก็ได้ครับเห็นไหมตรงนี้ก็คือ Future ถ้าเราจะเทรด Future แล้วก็มาคลิกที่ Option ถ้าเราจะเทรด Option นะครับก็ ดูเป็นซีรีส์เลยก็ได้นะครับหรือตัวที่ Option Chain ก็ได้นะครับมันก็จะมีตัวบอก อ่ะมันก็จะมาแบบนี้ละมันก็จะมาบอกว่าเฮ้ยเรามีเงินอยู่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแล้วก็จะมี Option ที่เป็นซีรีส์ตัวไหนบ้างนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ มาดูครับว่าเราจะเทรดซีรีส์ไหน นะครับอ่ะก็สมมุติเราสนใจเป็นซีรีส์ที่ไกลที่สุดเนาะเวลาผมเทรดจริงๆเนี่ยผมจะเทรดอยู่ที่ประมาณสามเดือนนะครับบวกลบ เนาะขึ้นอยู่กับว่าวันที่เริ่มสตาร์ทเทรดมันอยู่ช่วงไหนหรือตอนไหน นะครับเอ่อถ้าตัวนี้โซเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีอ่า liquidity เท่าไหร่นะครับตัวของสัญญาก็จะมีน้อยอ่ะผมเปรียบเทียบให้ดูอย่าง ของ อี ที เอช อย่างเงี้ยครับไกลสุดก็คือปีนึงเลยนะเออแต่อย่างที่บอกถ้ายิ่งไกลมันก็ยิ่งแพงเนาะ แล้วแต่ว่ามันก็มันก็วางแผนวางกลยุทธ์ต่างๆง่ายขึ้นจริงๆยิ่งยิ่งไกลอ่ะคือยิ่งถูก ยิ่งถูกในในที่นี้หมายถึงถ้าเรานับเป็นวันหรือเรานับเป็น time ด้วยนะมันจะยิ่งถูกแต่ราคาที่ซื้อมันจะแพงหรือจำนวนเงินที่จ่ายมันจะแพงขึ้นอ่ะผมสมมุติผมต้องการจะซื้อโซนะครับ Option โซเนาะที่หกสิบเอ็ดวันนะครับที่หมดยี่สิบเก้า June เนี่ยนะครับ ผมก็มาคลิกตรงนี้กระดานเทรดก็จะมีขึ้นเป็นสองฝั่งซ้ายกับขวาเนาะ call อยู่ฝั่งซ้าย put อยู่ฝั่งขวาอันนี้ต้องถามก่อนว่าเราจะซื้ออะไรเราจะซื้อ call หรือซื้อ put ถ้าเราซื้อ call เราก็มาโฟกัสที่ซ้ายอย่างเดียวถ้าเราซื้อ put เราก็มาโฟกัสที่ขวาอย่างเดียวนะครับหรือกระดานของ put นะครับอ่ะต่อมามันก็จะบอก strike price เนาะยี่สิบ สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่ตัวซีรีส์ว่าจะมีอะไรบ้าง นะครับตัว at the money เนี่ยตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่สี่สิบสองนะครับถ้าเราซื้อใกล้เคียงสุดก็คือสี่สิบที่เป็น at the money เนาะ เอ ที เอ็ม นะครับ โอ ที เอ็ม ไอ ที เอ็ม อะไรเงี้ยก็แยกกันได้นะมันจะมีเส้นสีบางๆแยกให้อยู่นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย นะครับเราก็จะดูที่ตัว strike price อยู่แล้วเนาะสมมุติเราอยากได้ strike price ที่สี่สิบสองไม่ใช่สี่สิบสองที่สี่สิบเพราะราคาอยู่ที่สี่สิบสองนะครับเราก็ถูกกว่าไปซื้อที่สี่สิบห้าด้วยนะครับเพราะว่า เอ้ยถูกกว่าจริงไหมจริงๆสี่สิบห้าถูกกว่า ในในในเชิงของการวางวางแผน สี่สิบห้าถูกกว่าเพราะว่าถ้าสี่สิบห้าปุ๊บเราจะได้เคลมเลยใช่ไหม ตอนนี้เราจะได้เคลมสาม เออถ้าสี่สิบห้าเราจะได้เคลมสามเลย เนาะ แล้วถ้าลงไปสี่สิบเราจะได้เคลมห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ถูกกว่าในเชิงของการวางกลยุทธ์แต่ว่าแพงกว่าในค่าพรีเมียมนะครับอ่ะทีนี้คำถามต่อมาเราก็ต้องมาถามว่าเราจะ long หรือจะ short นะครับ long put หรือ short put ถ้าเราจะ long put ก็มาดูที่ฝั่งสีแดง นะครับ ถ้าเราจะ short เราก็มาดูที่ฝั่งสีเขียวว่าเราจะได้เท่าไหร่ นึกออกไหมครับแล้วมันก็จะมีราคากลางให้ด้วยนะครับก็คือมันเป็นตัวคำนวณราคาอันนี้คือ bid offer นะครับ bid offer เวลาเราส่งคำสั่งนะครับเราก็มากดสมมุติเราจะเอาที่สี่สิบห้านะสมมุติเราจะเอาที่สี่สิบห้านะเออมูลค่า ศูนย์จุดสองสี่ห้า โซนะครับเขาซื้อขายเป็นโซนะหรือคิดเป็นประมาณสิบเหรียญนะครับเราก็มากดตรงนี้ตึ๊ก นะครับอ่าแล้วก็กดอีกทีนึง มันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับเวลาเราส่งคำสั่งเนี่ยนะครับเราก็มาดู bid กับ ask ตรงนี้อย่าลืมนะครับถ้าเราต้องการซื้อเราต้องมาดู ask ถ้าเราต้องการขายหรือ short เนี่ยเราต้องมาดู bid นะครับเราก็มาเลือก bid กับ ask ตรงนี้อีกทีหนึ่งว่าเราอยากได้อะไร นะครับเออมันจะเป็น limit price เนาะ bid กับ ask นะครับเราอยากซื้อเรามาดูตรงนี้มี ask size มีคนขายทั้งหมดสี่อ่าเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดโซ นะครับไม่รู้เจ้าของคำถามมา ไหมด้วยวันนี้ <laughs> เออแค่นั้นเลยนะครับอ่ะ ต่อมาก็จะเป็นตรงนี้เราอยากซื้อกี่โซเราอยากซื้อหนึ่งขั้นต่ำมันคือหนึ่งโซเนาะอ่า ที่ราคาเท่านี้ ศูนย์จุดสองสี่สี่ศูนย์ ถ้าเราซื้อราคานี้เลยมันก็เป็น market เนาะเราก็จะได้ตัวนี้เลย นะครับเราก็จะได้ตัวนี้เลยแต่เราสามารถที่จะตั้ง limit price ให้มันต่ำลงมาได้อย่างที่บอกว่า มันมีราคากลางอยู่เนี่ยตัวตัว market price เนี่ยนะครับเราสามารถตั้งราคานี้ได้นะครับราคาเราก็จะมาโผล่อยู่ที่ฝั่ง bid นะครับรอคนมาจับเนาะเออถ้าเน้นความเร็วเราก็กดไปเลยที่ราคานี้นะครับถ้าเราจะซื้อถ้าเราจะขายเราก็มากดตรงนี้แต่ถ้าเราอยากตั้ง pending ให้ได้ราคาที่มัน เอ่อ เราคิดว่ามันถูกหน่อยอะไรหน่อยเราก็มาตั้งตรงนี้เองก็ได้นะครับอ่ะเสร็จแล้วเราก็มาเลือกตรงนี้อีกทีหนึ่ง ไอ้พวกนี้เราไม่เล่นนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่เล่นนะครับเราเอาแค่พื้นฐานก่อนเนาะเออเราก็มาตั้ง buy กับ sell นึกออกไหมอันนี้คือใส่ราคา limit ไปก่อนเราอยากได้นี้เสร็จแล้วถ้าเราอยากซื้อเราก็มากด buy ถ้าเราอยาก long put เรามากด buy ถ้าเราอยาก short put เรามากด sell แค่นี้ครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วมันก็จะมาโผล่ด้านล่าง ตรงนี้เลย เนาะอ่ะเปิดไปดูตัว ที่ผม test ไว้นะครับเราซื้อเสร็จแล้วมันก็จะมาโผล่ตรงเนี้ย ด้านล่าง นะครับว่าเราซื้ออะไรยังไงไปบ้าง